หลังจากที่เราใส่รายการสินค้าในระบบ Woo Commerce เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเซตสินค้าให้ขึ้นมาโชว์ที่หน้าเว็บไซต์หรือหน้าบ้านของเรานะคะ มันจะมีวิธีการเซตอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 นะคะ เซตให้เขาขึ้นมาโชว์ ให้สินค้าขึ้นมาโชว์ผ่านทางหน้าเพจที่เราต้องการนะคะ เช่น ในที่นี้นะคะ เราจะกลับไปที่ตัวหน้าแดชบอร์ดหลังบ้านนะคะวิธีที่ 1 เราจะเซตให้เขาขึ้นมาโชว์ในเพจที่ชื่อว่า Home Page หรือเพจหน้าหลัก ให้เราคลิกไปที่คำว่า Page เสร็จแล้วเลื่อนลงมาตรงนี้ค่ะ มันจะมีคำว่าหน้าหลัก เราก็คลิกไปที่คำว่าหน้าหลัก แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วตรงช่อง Search นะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า Woo W แล้วก็ double O นะคะW W แล้วก็ double O เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะ ให้หาคำว่า all product ให้เราคลิกที่คำว่า all product นะคะ all product หมายความว่ามันจะดึงสินค้าทั้งหมดนะคะ ขึ้นมาโชว์เลยนะ ให้เราคลิกที่คำว่า all product ค่ะ คลิกเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนเมาส์มาทางด้านขวา แล้วก็สไลด์ลงมา scroll ลงมา scroll ลงมา เนี่ยค่ะ มันจะโชว์เป็นสินค้า เสร็จแล้วกดอัปเดตได้เลย
อ๋อถ้ายังไม่มีรูปมันก็ไม่ดึง
นี่คือวิธีที่ 1 นะคะ ต่อมามาดูวิธีที่ 2 ค่ะ ตัววิธีที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราให้มันอัปเดตจนเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะ ถ้ามันขึ้นเป็นแถบแบบนี้มันยังอัปเดตไม่เสร็จนะคะ รออัปเดตเสร็จก่อน วิธีการดึงขึ้นมาโชว์แบบที่
หิวแล้วอ่ะ
2 ผ่านทางตัวเมนู item นะคะ ก็คือให้เรากลับไปที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิม เราจะคลิกตรงนี้ แล้วก็ Open Link in New Tab เสร็จแล้วไปที่นี่ค่ะ ไปที่คำว่า Appearance เอาเมาส์วางตรงคำว่า Appearance นะคะ สไลด์เมาส์มาทางด้านขวา แล้วก็เลื่อนลงมาที่คลิกที่คำว่าเมนูวิธีที่ 2 เราจะดึงผ่านทางเมนู เพราะฉะนั้นเราคลิกที่คำว่าเมนู Appearance เมนูนะคะ
แอบกิน
กลิ่นมันขึ้นกลิ่นมันออก
ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มัน down นิดนึงนะ
กลิ่นมันจะออกทั้งห้องมันไม่ใช่ขนมไง
ตรงนี้ก็ได้นะคะ Appearance แล้วก็เมนู Appearance แล้วก็เมนูนะคะ เดี๋ยวขอเข้าให้ดูใหม่นะ เมื่อกี้เหมือนเซิร์ฟเวอร์มัน down นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คลิกที่คำว่า view all Appearance เมนู view all เสร็จแล้วก็เลื่อนหานะคะ เลื่อนหาคำว่า shop เนี่ยค่ะ คลิกหาคำว่า shop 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 page เสร็จแล้วติ๊กถูกข้างหน้านะคะ ติ๊กถูกข้างหน้าคำว่า shop shop page นะ เสร็จแล้วก็คลิก add to menu ค่ะ คลิก add to menu ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นเป็นคำว่า shop นะคะ ถ้าเราอยากแก้จากคำว่า shop เป็นคำว่าร้านค้าได้เลยนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปบริเวณตรงนี้ เสร็จแล้วเห็นคำว่า navigation label ไหมคะ ตรง navigation label อะค่ะ ตรงนี้เป็นคำว่า shop ใช่ไหมคะ ข้างใต้เนาะ ให้เราแก้เป็นคำว่าร้านค้าก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกด save เมนูได้เลยค่ะ <coughs> ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูผลลัพธ์หน้าบ้านค่ะ วิธีการดูผลลัพธ์หน้าบ้านเราคลิกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือเอาเมาส์วางตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นรูปบ้านใช่ไหม เอาเมาส์วางตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์มาคลิกที่คำว่า visit site